พี่เนตรนะครับเป็นช่างของ Lab Connection นะครับก็ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักตัวกล้องก่อนนะครับเริ่มจากด้านบนลงไปด้านล่างนะครับด้านบนจะเป็นตัวกล้องคาเมล่านะครับสำหรับถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอของตัวอย่างที่เรานำมาส่องนะครับต่อไปตรงนี้จะเป็นเลนส์ตานะครับเลนส์ใกล้ตาเนาะแล้วก็รองลงมาจะเป็น เลนส์ส่องวัตถุนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์วัตถุนะครับก็จะมีอยู่5เลนส์ด้วยกันนะครับที่ตัวเครื่องเขาติดตั้งไว้ก็จะมีตั้งแต่เลนส์ 4x 10x 20x แล้วก็ 40x แล้วก็สุดท้ายที่ 100x นะครับ รองลงมาตรงนี้จะเป็นแท่นวางสไลด์แล้วก็จะมีปุ่มปรับแกน x แกน y สำหรับเลื่อนสไลด์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวปรับโฟกัส อยู่ตรงนี้ปรับ หยาบปรับละเอียดนะครับแล้วก็ตัวเป็นปุ่มปรับแสงนะครับเล็ก แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวไดอะแฟมจะเป็นตัว คอนเดนเซอร์นะครับตัวรวมแสงที่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าใช้เลนส์ไหนในการส่อง วัตถุให้ปรับตัวคอนเดนเซอร์ให้ตรงตามเลนส์นะครับ เขาจะเป็นตัวรวมแสงให้เพื่อช่วยให้สไลด์เราดูคมชัดยิ่งขึ้น และสุดท้ายช่องแสง LED ครับ ด้านล่าง เราสามารถปรับไดอะแฟมปรับรูรับแสง กว้างเล็กได้โดยการหมุน ตรงนี้ครับ อยากให้แสงส่องเข้าไปน้อยๆก็สามารถปรับตรงนี้ได้ครับ ว่าใช้แสงเยอะๆก็ปรับขยายตรงนี้ได้เลย ครับหลักๆก็จะมีแค่นี้ครับ
สวัสดีครับผมจักรพงศ์นะครับตัวแทนจากบริษัท Lab Connection นะครับจะมาสอนเรื่องการใช้โปรแกรม OPT นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ดูภาพจากกล้องจุลทรรศน์นะครับอย่างแรกนะครับเราต้องเปิดกล้องก่อนนะครับ โอเคเปิดกล้องแล้วก็เปิดโปรแกรมครับตัวโปรแกรมชื่อ OPT Pro นะครับ ก็จะใช้ การเปิดอยู่แป๊บนึงนะครับ ในฝั่งของด้านซ้ายของโปรแกรมนะครับจะมีคำว่า Camera List ขึ้นมา ตัวกล้องของเรานะครับชื่อว่า DVE 3500นะครับก็กดเข้าไปครับ พอกดมาแล้วนะครับ จะเห็นภาพขึ้นมาภาพนี้คือภาพวิดีโอจากกล้องจุลทรรศน์ณเวลานี้จริงๆนะครับเป็นภาพเรียลไทม์นะครับ แล้วในการปรับเราปรับอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเดี๋ยวผมขอสอนเรื่องการถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปจะมีคำว่าแถบอยู่ด้านซ้ายว่า Capture and Resolution นะครับ ในการถ่ายรูปก็จะมีเป็นรูปกล้องถ่ายรูปหรือคำว่า snap แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งมีคำว่า record ตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับอัดวิดีโอนะครับ ถ้าเราจะถ่ายรูปเรากด snap ไปหนึ่งครั้ง จะมีชีตเพิ่มขึ้นมานะครับ ชีตนี้ จะเป็นภาพถ่ายที่นิ่งแล้วนะครับ เป็นการ snapshot ของวิดีโอมานะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อ ไฟล์นะครับ ก็กด rename นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองว่า พิมพ์ว่า test 1นะครับ photo test 1แล้วในการ record วิดีโอนะครับ ให้กดตรงปุ่มคำว่า record พอกดปุ๊บ หน้าจอตัวนี้จะขึ้นมานะครับ บอกว่าให้เรา เซฟเป็นไฟล์อะไร เราเซฟเป็น MP4 นะครับ กด next กด next พอกด next เสร็จ จะมีหน้าต่างนี้โชว์ขึ้นมานะครับ หัวข้อที่ 1 ให้เราเซตชื่อนะครับ เขียนชื่อ ก็ผมก็จะเขียนว่า test 1วันนี้วันที่ 19แล้วอีกบรรทัดที่ 2 เขาจะบอกถามว่าเราจะเอาไฟล์ไปไว้ที่ไหนนะครับ ก็กด browse นะครับ นี่ผมจะให้ไปอยู่ในเดสก์ท็อปก่อนเพื่อเป็นการ test จากนั้นก็กด next ไปเรื่อยๆครับ จน finish ในระหว่างเขา record นะครับ สังเกตดูจะมีปุ่มคำว่า record นี่ขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่าตอนนี้โปรแกรมกำลัง บันทึกวิดีโออยู่นะครับ ถ้าจะ หยุด record ก็กดปุ่มเดิมนะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะกลายเป็นสีฟ้าขึ้นมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายรูปและการถ่าย capture วิดีโอนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายมีอะไรบ้างนะครับ เรากลับไปดูตรงวิดีโอนะครับ เราสามารถปรับรูปตรงนี้ได้ถ้ายังไม่ชัด แต่ สิ่งที่จะแนะนำนะครับ ให้ไปปรับที่กล้องก่อน ปรับกล้องที่ตามองให้ชัดก่อนนะครับ เราค่อยมาปรับในวิดีโอ ถ้าในกล้อง ชัดแล้ว แล้วในวิดีโอยังไม่ชัด เราอยากได้ชัดเพิ่มมาอีก เราค่อยมาปรับตรงโปรแกรมด้านข้าง เขาเรียกว่าการปรับแบบใช้ดิจิตอลนะครับ แต่ยังไงการปรับจาก manual ที่กล้องยังไงก็จะดีกว่านะครับ โปรแกรมก็จะช่วยได้นะครับ ด้านซ้ายก็จะมี exposure and gain นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดรูรับแสงของกล้องนะครับ ปกติตัวของกล้องเราจะเป็น auto exposure ให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากจะปรับแสงให้เราเอา auto ออกนะครับ เห็นไหมครับ ผมลองทดสอบปรับให้ก็จะสว่างขึ้นนะครับ แต่ในส่วนของกล้องแนะนำให้อยากสว่างเราปรับตรง iris diaphragm ตรงนี้ก่อนจะดีกว่าครับ แต่ถ้าตรงนี้ช่วยไม่ได้ละเราอยากจะชัดกว่านี้ เราค่อยมาปรับตรงโปรแกรมนะครับ อีกอันนึงเป็นหัวข้อ white balance นะครับ ก็ปรับสีครับ ปรับสีแสงขาวแล้วก็ ความลึกนะครับ ถ้าเราปรับแล้ว เราปรับสีเพี้ยนไป อยากเริ่มต้นใหม่ก็กด default นะครับ ก็จะมีอีกอันนึงก็เป็น black balance นะครับ ปรับแสงสีแดงเขียวฟ้านะครับ เผื่ออยากเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ แล้วก็หัวข้อของ Color Adjustment นะครับ ก็จะเป็น ปรับโทนสีครับ แล้วก็ Saturate ก็จะเป็นปรับความอิ่มตัวของสีนะครับ บางทีเราอยากจะเห็นความลึกหรือว่าจุดๆอะไร ในสไลด์ของเรานะครับ แล้วก็ปรับตรงแสงได้ Contrast Brightness คือแสงความสว่างนะครับ Contrast คือความลึกความชัดนะครับก็จะเห็นความชัดขึ้นมา ในส่วนของแกมมาก็จะเป็นความลึกอีกทีนึงนะครับ ว่าเราจะอยากเห็นยังไงนะครับ อันนี้ผมขอกด default ก่อน ที่แนะนำให้ใช้ ตัวดิจิตอลในการปรับนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสัก 5 หัวข้อประมาณนี้ครับ ครับในส่วนของด้านบนนะครับ ในแถบด้านบนเขาเรียกว่าจะเรียกว่า toolbar นะครับ ในส่วนของ toolbar ก่อนอื่นเรา พอเรา capture รูปแล้วนะครับ เราสามารถเอารูปเนี่ยไปวัดขนาดของเซลล์ ไปวัดความห่างมี option ต่างๆ ให้วัดนะครับ วัดยังไงนะครับ เราต้องดูก่อนว่าที่สำคัญคือเราจะวัดเป็นหน่วยมิลลิเมตร หรือว่า ไมโคร หรือว่าจะเป็นเซนติเมตรก็มาปรับตรงนี้นะครับ และอีกอย่างที่จะเน้นย้ำมากนะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะ capture หรือว่า capture วิดีโอหรือว่า capture รูปนะครับ ให้ปรับเลนส์กล้องให้ตรงกับ ในโปรแกรมนะครับ อย่างตอนนี้เราใช้ 4x นะครับ เราต้องปรับโปรแกรมตรงนี้เป็น 4x ถ้าเราไม่ปรับ ถามว่า capture ได้ไหม capture ได้ครับ แต่ในการวัดมันจะเพี้ยนนะครับ เราต้องปรับ 4x แล้วก็การซูมรูปนะครับ ซูมตรงนี้ได้ นะครับ 100% หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับ กด Ctrl แล้วใช้ scroll เมาส์นะครับ หรือว่าลูกกลิ้งเมาส์ครับ scroll เมาส์ซูมเข้าซูมออกครับ ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ก็จะต่างไปนะครับ ปรับตรงนี้ได้ครับ จากนั้น เราอยากจะวัดภาพเมื่อกี้ ที่เมื่อกี้ผมตั้งชื่อภาพว่า test 1เราอยากจะวัดก็จะมี tool ในการวัดครับ เดี๋ยวผมจะไล่ทีละอันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรก angle angle ก็จะมี angle แบบ 3 หรือ 4 4 point นะครับ ก็ถ้าเราวัดมุมเดียวก็ใช้ 3 ลากไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือ angle นะครับ ถ้าจะออกจากเราคลิก angle แล้วเขาจะให้เราคลิกเรื่อยๆนะครับ เราอยากจะออกจากเครื่องหมายบวกที่ให้ลาก angle ให้เราคลิกขวา เพื่อออกจาก การ พวก toolbar นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู อย่างผมวัด angle ตรงนี้เป็น 60 นะครับ เราสามารถไปเลือกตรงนี้ได้ จากนั้นถ้าเลือกตรง angle เสร็จ เราอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนชื่อได้นะครับ อย่างเช่น angle 1เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น angle 1 Angle ที่1นะครับ ครับก็จะเป็น angle 1จากนั้น label นะครับ ตัว label type นะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้แสดงชื่อด้วยไหม นี่ก็แสดงชื่อเป็น angle 1เท่ากับ60องศาครับ ในส่วนของ toolbar เรียกว่า appearance นะครับก็ ส่วนนี้จะเป็นการปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราใช้ toolbar ตรงนี้ครับอาจ เปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อหรือว่า วัดอย่างอื่นนะครับนี่ก็ลองเปลี่ยนสีดูนะครับเป็นสี นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เป็นเส้นประนะครับ อย่างนี้ครับโอเค แล้วก็ถ้าเส้นยังไม่หนาพอก็ เพิ่มขนาดความหนาได้ครับ อย่างนี้นะครับ นี่เป็นการวัด angle นะครับถ้าเราจะลบเราก็คลิก delete ได้ครับ delete ได้ ในส่วนของ4 point ก็จะเป็นการวัด4มุมนะครับ วัดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ครับ เวลาเราลากก็ต้อง ลองใช้ดูนะครับ นี่เป็นส่วนของ การวัด4มุมอันต่อไปนะครับเป็นการวัดจุดถึงจุดนะครับเราอยากจะวัดจุดไหนนะครับ ก็อย่างเช่นตัวนี้ ลาก ครับหรือว่า จะวัดจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับเป็นการวัด มี diameter ด้านซ้ายก็ปรับได้เหมือนเดิมครับเราจะเอา label ขึ้นมาเอาชื่อขึ้นมาไหมนะครับความหนาสีนะครับ หรือว่าเป็นเส้นประก็ด้านซ้ายลองใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นการปรับวัดจุดถึงจุดนะครับ นี่ครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะครับ อันต่อไปนะครับจะเขียนว่าลาย อันนี้จะเป็นการวัดแบบ วัดจุดถึงจุดเหมือนกันแต่บางทีเราไม่อยากให้ เส้นไปขวางรูปภาพของเราเราก็ดึงออกมาเป็นการวัดแบบ ดึงขนาดออกมานะครับหรือว่าเช่นเราอยากจะวัดจุดนี้ ถึงจุดนี้แล้วก็ค่อยดึงออกมานะครับจะไม่ได้บังจุดที่เราอยากจะวัดนะครับ ต่อไปเรียกว่า parallel parallel ก็เป็นการวัดแบบคู่ขนานครับ ก็จะมี3จุดนะครับ วัด วัดแบบคู่ขนานแบบนี้หรือว่าเราอยากจะวัด ลากตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะวัด แบบคู่ขนานได้นะครับ ก็จะมีให้เลือก 4.8 จุดนะครับ อันต่อไป angle นะครับ angle ก็เป็นการเอา vertical ครับ vertical เป็นการแบบวัดการตั้งฉากนะครับวัดฉากเนี่ยครับวัดฉาก เรียกว่า vertical นะครับ ในส่วนของปุ่ม ขออนุญาตลบก่อนนะครับ ในส่วนของในการวัดนะครับก็จะมีลาย3จุดแล้วก็ parallel ก็เป็นการวัดแบบคู่ขนาน vertical ก็วัดฉากนะครับนี่จะเป็นของการวัดจุดถึงจุดแล้วก็มี angle อีกอันนึงก็เป็นการวัดมุมต่อไปถ้าเห็นรูปอย่างนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมวงรีวงกลม จะเป็นการวัดพื้นที่นะครับ เช่นเราอยากวัดพื้นที่สี่เหลี่ยม ตรงไหน เราวัดตรงนี้นะครับ วัดเสร็จ นี่เขาจะบอกว่า ในตารางที่เราวัดก็จะเป็นพื้นที่ 0.32 ตารางมิลลิเมตรนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะให้โชว์อย่างอื่นโชว์ชื่อนะครับก็จะ โชว์ชื่อด้วย ในของส่วนของด้านซ้ายนะครับ ส่วนของ perimeter ก็คือความยาวของเส้นรอบวงนะครับ ในส่วนของ appearance ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับจะใช้กับสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีแล้วก็ รัศมีนะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็น ความสูงความกว้างนะครับแล้วก็อีกอัน mean incentive อีกอันหนึ่งนะครับ โชว์ให้ดูครับ นี่เป็นการวัดสี่เหลี่ยมแล้วเราก็สามารถวัดเป็นวงกลมได้นะครับ วงกลมก็จะมีให้เลือกอีกว่าจะเลือก2จุดจุดนี้ ถึงจุดนี้ ครับจุดนี้ถึงจุดนี้วัดได้นะครับหรือว่าถ้าเราเลือกเป็น3จุดเขาก็จะให้ลากเป็น3จุด แล้วก็5จุด เนี่ยครับ ก็จะวัดได้นะครับเหมือนกันครับก็เลือกตรง label เราอยากจะให้โชว์ เส้นรอบวงไหม โชว์ขนาดไหมนะครับเดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะครับแล้วก็ อีกอันนึง ก็จะมีสี่เหลี่ยมวงรีนะครับ ellipse วงกลม circle นะครับ อีกอันหนึ่ง annulus ก็คือวัด จาก point ครับเป็นรัศมีออกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้เราตั้งวงกลมก่อน แล้วเราอยากจะวัด จุดตรงกลางแล้วก็จุดด้านนอกก็วัดตรงนี้ครับ อยากจะให้โชว์ เส้น radius นะครับ radius รัศมี พื้นที่นะครับ เส้นรอบวงโชว์ได้หมดครับแล้วก็ area อย่างเงี้ยครับ นี่คือในส่วนของ annulus นะครับวัดเป็นรัศมีจากจุดศูนย์กลางแล้วเราอยากจะวัดเป็นรัศมีออกไปนะครับ แล้วก็ two circle นะครับก็เป็นวงกลม2วงนะครับ วัด1วงและห่างออกไปอีก1วงว่าห่างกันเท่าไหร่นะครับจะเป็นจุดนี้นะครับขออนุญาตซูมนะครับ อย่างนี้แล้วก็ ลากออกไป ก็จะบอกว่าจุดกลางจากจุดกลางแต่ละวงห่างกันเท่าไหร่ครับ โอเค ต่อไปเป็น ARC นะครับอันนี้เป็นมุมนะครับ มุมเราจะวัดมุม เช่นเราเห็นจุดอย่างนี้ละ เราอยากจะวัดว่าเท่าไหร่เราก็วัดมุม ไปได้ครับอย่างนี้ว่า ยาวเท่าไหร่นะครับ เป็นการวัดความยาวเป็นแนวโค้งนะครับ Text ถ้าอยากจะพิมพ์ text เข้าไปแล้วก็คลิกแล้วก็พิมพ์ text เข้าไปได้ครับ test ก็พิมพ์ text เข้าไป นะครับจากนั้นก็ย้ายได้นะครับเราจะ test ตรงนี้นะครับ พิมพ์ text โอเค จากนั้น polygon ครับเป็นการวัดแบบหลายมุมนะครับ ถ้าเราใช้ multi point เราจะสามารถวัดลากได้ตามใจของเราครับว่าเราจะวัดกี่มุมนะครับนี่ผมวัดเสร็จแล้วก็จะ วัดพื้นที่ของตัวนี้เสร็จเราก็สามารถเลือกได้เหมือนเดิมครับว่า ใน area เนี่ยครับที่เรากรอบเขาอยู่นะครับ มี พื้นที่เท่าไหร่นะครับหรือว่าเส้นรอบวงเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ polygon จะมี2อันครับก็คือเป็น multi point multi point คือที่ผมใช้อยู่คลิกไปเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าเราจะเอาสิ้นสุดตรงไหนเราคลิก เมาส์ขวานะครับเขาจะหยุดแล้วก็วัดตรงนั้นแต่ถ้าเราเลือก random connection ครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่าขออนุญาตลบอันนี้ก่อนนะครับ เส้นต่างๆเท่าไหร่ครับนี่เราก็วัดอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่คือการเป็นวัดแบบ multi point นะครับว่าเราเลือก area ตรงนี้เขาวัดได้เท่าไหร่เราอยากรู้ว่าพื้นที่เขาเท่าไหร่พารามิเตอร์เท่าไหร่ก็กดตรงนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นการวัด แบบจุด multi point นะครับ โอเค นี่เป็นการ random connection อีกอันนะครับก็จะเป็นการวัดคล้ายๆกันครับ ก็หยุดที่ไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นการ นะครับ มาดูใหม่นะครับด้านซ้ายนี่จะเป็นการวัดแบบ เส้นขนานนะครับวัดจุดต่อจุด ส่วนถ้าเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมวงรี อนุรัตวงกลมรัศมีอันนี้ครับก็จะเป็นการออกไปแนวในการวัดพื้นที่นะครับในส่วนต่อไปอันนี้เป็นการวัด แบบเป็น scale bar ครับเป็น reference ว่าเราอยากจะใช้ มาเทียบว่าจุดนี้ กี่เดี๋ยวผมจะลองใส่1มิลลิเมตรเข้าไปก่อนนะครับครับเป็นการ reference ว่า จุดนี้นะ1มิลลิเมตรนะหรือว่าเราจะใช้อย่างอื่นเป็น ไมโครเมตรก็ได้ครับ10ก็จะมีจุดขึ้นมานะครับนี่ครับ15ไมโครเมตรอย่างนี้นะครับเป็นจุดถ้าเราอยากเลือก ปรับเส้นปรับสีก็มาปรับด้านซ้ายครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็ชี้เป็นลูกศรชี้นะครับ ครับประมาณนี้ครับ นี่เป็นสัญลักษณ์นะครับ แล้วด้านขวานะครับก็จะมีตัว report ถ้าเราอยากจะให้โชว์ใน report นะครับ เรากดออกมาได้ใน report แล้วก็โอเคนะครับ โอเคเสร็จ โปรแกรมจะ print report ออกมาเป็นไฟล์ Word เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับสามารถใส่โลโก้แล้วก็ใส่รูปของเราได้นะครับ ในส่วนของการเซฟนะครับถ้าเราเซฟ ปกติ เราจะเซฟตรงนี้กดเซฟหรือว่ากดตรง Floppy disk ตรงนี้ตรงโปรแกรมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเซฟให้ดูก่อนนะครับ กดเซฟให้ดูแล้วก็ ถ้าเราเซฟ test 11นะครับ ถ้าเราเซฟรูปปกติเราจะได้แต่รูป ตรง diameter พวกนี้ที่เราเขียนไปจะไม่เห็นนะครับ test 11เราจะได้แต่รูปแบบนี้นะครับทำยังไงนะครับ จะให้มีลูกศรโผล่มาด้วยนะครับ เราต้องทำการ merge ครับเข้าตรง layer แล้วก็ merge to image หรือว่ากด F2 ก็ได้ครับ เขาก็ merge merge ก็เหมือนรูปรวมรูป จากนั้นจะกลายเป็นอีกชีตหนึ่งเราจะไม่สามารถเลือกแถวนี้ได้ละ ครับแล้วก็ค่อยทำการเซฟรูปนะครับ test 22ใน desktop ถึงจะมีแบบนี้ออกมานะครับ ครับก็ แนะนำถ้าจะเซฟ diameter ด้วยอย่าลืมกด merge ไม่งั้น รูปที่เราทำมาจะหายไปนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเบื้องต้น การสอนใช้งานเบื้องต้นเกี่ยวกับตัวโปรแกรมนะครับลูกเล่นจะมีเยอะมากก็ลองใช้กันดูนะครับครับขอบคุณครับ